วันนี้มาชวนทุกคนทำเมนูก้อยปลาดุกครับ ปลาดุกย่างนะครับ ตัวบักเอฟนะ1ตัวครับ มีอยู่2ตัวแต่ก้อยไปจะลาบไป1ตัวถ้าลาบก้อยครับ แกะไว้เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้จะมาก้อยปลาดุกนะครับ ส่วนผสมก็คือเนี่ยนะครับ ต้นหอมแล้วก็ ผักชีฝรั่งครับหั่นรวมไว้ด้วยกันนะครับ อันนี้ใบมิ้นท์นะครับสะระแหน่แบบใบมิ้นท์นะครับหอมแดงซอยแล้วก็ ข่าอ่อนซอยนะครับแล้วก็พริก แดงเขียวนะครับ พริกแดงเขียวนะครับ สำหรับไว้ลาบ ใส่มะม่วงด้วยนะครับ มะม่วง ฟ้าลั่นครับ ว่าจะเก็บมะม่วง น้ำดอกไม้ครับแต่มันอ่อนมากเนี่ยฟ้าลั่นเนี่ยมันออกอันนี้แล้วก็มาใส่มะนาวด้วยนะครับ ข้าวคั่วครับ1ช้อนโต๊ะ พูน พริกฮะ1ช้อน ชาพูนๆนะครับ ผงนัวครับ1ช้อนชา ครึ่งช้อนชานะครับ ผงนัว2อย่างนะครับ ต่อไปก็มาทำการลาบเลยนะครับโขลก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 นะครับ ปลาดุกก็ใส่เรียบร้อยนะครับตำให้ละเอียดครับเหมือนป่นเลย เยอะนะครับ1ตัวก็ถือว่าเยอะนะครับ ปลาดุกเผาสะเดาหวานก้อยก้อยลืมไปหาเก็บผักสะเดานะ ตำให้ละเอียด ต่อไปก็มาปรุงกันนะครับ ต่อไปก็มาทำการปรุงนะครับ ใส่ลงไปครับ มะม่วงฟ้าลั่นนะครับเริ่มจะแก่แล้วนะครับ ผมมือหนึ่งถ่ายอีกมือหนึ่งก็หยิบจับนะครับไม่ถนัดเท่าไหร่ขออภัยนะครับทุกคน วิธีง่ายๆก็คือว่า ใส่ไปเลยนะครับ ทุกอย่างใส่ไปเลยครับ ตำๆให้เข้ากันนะฮะ นี่ง่ายที่สุดเลยไหม <laughs> ง่ายมากเลยนะครับ เรียกว่าก้อยรวม บีบมะนาวใส่นะครับ มะนาว ได้ความเปรี้ยวเว้ยแบนส้มตำด้วยใส่ทั้งเปลือก ผสมกับมะม่วง เข้ากันเข้ากันนะครับ มือนะครับทำกินเองคนเดียวขออภัยนะครับ ไม่มีอนามัยสุขะหรอกมือล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็สีสหายสามสหายครับ ผงนัวพริกป่นข้าวคั่วนะครับ นี่เลยครับ น้ำปลาจักหน่อย ขาดเหลืออะไรค่อยอย่างนี้เอานะครับ ก้อย ก้อยปลาดุกนะครับ อยากเผ็ดมากก็ใส่พริกเยอะๆนะครับแต่ผมว่าไม่พอนะพริกเนี่ย ต้องใส่1ช้อนโต๊ะนะครับ ลูกโดดเขาใส่น้อยนะครับเอาละซีมเบิ้งครับ หนังเลย เค็มได้ครับ เค็มได้แต่เผ็ดยังไม่ได้ ถ้าคนไม่กินเผ็ดก็พอดีนะครับ ขอซอยพริกใส่ก็แล้วกันนะครับ ซอยพริกแล้วก็นี่เพิ่มนิดหน่อยนะครับต้น ผักชีครับ หอมเป้ครับ ผักชีลาวครับเอิ้นนิดนึง ปลาเล็กๆนะครับพอตำไปแล้วใหญ่นะครับเนี่ย พอตำไปแล้วใหญ่มากนะครับ ความเผ็ดแล้วแต่ใครชอบนะครับ แต่พริกป่นผมเผ็ดนะผมใส่นี่ไม่มีสีสันเท่าไหร่นะแต่ว่า เมื่อกี้ผมแอบตำไปหน่อยนึงนะครับ ปลาดุกหนึ่งตัวกินได้10 คน คุยกับข้าวเหนียวเนาะเสียดายนะมะม่วงไม่ได้เปรี้ยว ไปอาศัยเอาน้ำมะนาวบีบใส่ให้มันเปรี้ยวนะครับ รสชาติพอดีเลยครับ กินกับตะไคร้นี่ไม่ใช่ <laughs> ข่านะครับใส่ข่าด้วย ต่อไปก็มาทำการตักซิมเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับก้อยปลาดุก ภาพไม่ชัดขออภัยนะครับ เนี่ยฝั่งนี้โอเค แล้วก็โรยด้วยใบมิ้นท์นะครับ ใบสะระแหน่แบบต้นนะครับสะระแหน่ต้น ไม่ใช่สะระแหน่แบบนั้นนะโรยเยอะๆนะครับ ไปทำการกินได้เลยครับถึงเวลาได้กินเลยนะครับ ลาบหรือก้อยปลาดุกเนี่ยแซ่บๆครับ ก้อยปลาดุกของเราก็พร้อมรับประทานแล้วนะครับ ใส่ผักพูนๆเพราะว่าผักเก็บเองจากสวนนะครับไม่ต้องประหยัดนะ ใบมิ้นท์นะครับ มาลองชิม ยำปลาดุกกันนะครับ <laughs> ก้อยปลาดุก สุดยอดนะครับ สุดๆ อร่อยครับ ไม่ได้ทำกินอย่างนี้นานแล้วครับ ออร์แกนิก <laughs> มันจะกินให้แล้วหน่อยออร์แกนิกนอน <laughs> โอเค ใบมิ้นท์เนี่ยอร่อยมากครับ ไม่มีผักอะไรก็ผักกระถินนี่แหละริมรั้ว เข้ากันต้องสะเดาครับผักสะเดา มะม่วงเปรี้ยวๆก็ได้ครับมะม่วงแบบ มะม่วงช้างหรือมะม่วง ออกล่องหรือมะม่วงน้ำดอกไม้ก็ได้สับๆให้มันเปรี้ยวๆนะมันจะอร่อย ให้มันได้ความเปรี้ยวแบบจัดๆ ข้าวเหนียวคุยด้วยคงจะแซ่บ แต่ผมกินกับข้าวสวยนะครับทุกคน ข้าวก็อยู่ไกล ยิ่งข้าวสวยครับ กับข้าวง่ายๆกับข้าวบ้านๆนะครับ กินมือแบบอีสานบ้านเราครับ ไม่สุภาพขออภัยนะครับทุกคน ไม่มีโต๊ะตั้งนะครับ ใช้มือจับ ยอดมะระขี้นกครับ ช่วงนี้ฝนตกมันอบๆนะฮะ เผ็ดลูกโดด มีถั่วฝักยาวด้วยผมรส ถือเป็นการอิ่มแบบประหยัดเนาะปลาดุกหนึ่งตัวลาบ ลาบได้ ลาบก้อย มันต่างกันยังไงอะก้อยกับลาบ <laughs> ก้อยใส่มะม่วงบ่ เหมือนก้อยเนื้อนะก้อยเนื้อก้อยลาบเนื้อก้อยเนื้อ มันต่างกันตรงที่เขาใส่เพียหรือเปล่าหรือเครื่องผสมเครื่องปรุงมันก็เหมือนกันนะมีพริกมีข้าวคั่ว เครื่องเคียงแบบหอมแบบไคร้หอมอะไรพวกนี้เนาะ ไม่มีแต่ไคร้กับพวกหอมแบบต้นหอมผักชี ใบสะระแหน่อะไรพวกนี้เหมือนกันเลยใส่ลาบ แต่ถ้าเดี๋ยวลาบเดี๋ยวก้อยอ่ะ ก้อยก็ซอยเขาซอยใช่ไหมเขาซอย ลาบต้องสับสับสับใช่ไหม ลาบก้อยน้ำตกเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลยนะเครื่องปรุงอ่ะเพียงแต่เรียกชื่อ วิธีการทำต่างกันนิดเดียว ในเครื่องปรุงเหมือนกันหมดเลย ก้อยขมก้อยขมอะไรอย่างเงี้ยนะก้อยก็จะใส่พวกขมขมนะ ลาบก็จะไม่ใส่ขม ครับคลิปนี้ก็ผมก็ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับวันนี้ก็มา ชวนทำก้อยปลาดุกกินกันนะครับ ถือไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วย <laughs> ไม่ลงทุนเลยนะครับทำคลิป <laughs> ใครสนใจก็ทำตามได้นะก้อยปลาดุกใส่มะม่วงนะครับอร่อยมากครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องมอร์แกนเดนลำดวนด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ